สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่ในเกม Blue Archive นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ครั้งนี้อยู่ในโหมด Grand Raidboss นั่นเอง สัปดาห์นี้เป็นในส่วนของ GOZ นะครับ ซึ่ง GOZ รอบนี้ Torment อยู่ในสีเหลืองนะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาดูในส่วนของสีอื่นกันก่อน เริ่มต้นที่สีดั้งเดิมของเขาเลย สีฟ้านั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกัน สำหรับทีมสีฟ้าระดับ Insane นะครับ ก็ยังคงใช้ สอง ทีมเหมือนคลิปก่อนๆนะ อ่า เพราะว่าผมมองว่ามันเล่นง่ายกว่านั่นเอง โดยที่มีมุสกิปีใหม่ อิซุนะชุดว่ายน้ำ แล้วก็ฮาซุมิชุดว่ายน้ำเป็นตัวทำ damage หลัก โฮชิโนะชุดว่ายน้ำเป็นตัว buff attack แล้วก็เร่ง cost ชิซุโกะชุดว่ายน้ำตัวย้ายตำแหน่งพร้อมกับสร้างโล่ แล้วก็สุดท้ายชิโรโกะชุดว่ายน้ำตัวเร่ง cost แล้วก็ตัวลด cost ตอนต้นนะครับ ก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะสำหรับรอบนี้ สำหรับทีมแรกนะครับก็เล่นง่ายๆเลยนะ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยเกราะฟ้าเกราะเหลืองค่อนข้างรับ damage ได้เยอะอยู่นะครับ ขอแค่มีโล่ เพราะฉะนั้นเริ่มมาเรามุสกิเคลียร์ไปแล้วก็ buff โฮชิโนะเอาไว้ จากนั้นย้ายตำแหน่งนะครับ พร้อมกับสร้างโล่ไปด้วยนะอ่าเท่านี้ก็ ที่เหลือก็จ่าย damage รัวๆ ถ้าลูกน้องออกมามุสกิก็จัดการไปนะครับ ฮาซุมิก็พยายามใช้คอร์สห้าเป็นหลักนะ หวัง cri ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง สิบแปด ล้านนะ เลือดที่เหลือของบอสเนี่ย สิบแปด ล้านจะเป็นการข้าม phase ในส่วนของ phase แรกไป ถ้าหากว่าบอสยังไม่ย้าย phase หลังจากที่เลือดต่ำกว่า สิบแปด ล้านเนี่ย กดยอมแพ้ได้เลยนะ เพราะว่าทีมต่อไปเนี่ยมันจะเข้า phase สองให้ทันทีนะครับ ประมาณนี้สำหรับทีมแรก
こんな時こそ深呼吸を。集中します。狙いは正確。全員感謝します。しっかりしなさい、初見。集中します。次へ行きます。逃がさない。こんな時こそ深呼吸を。集中します。全員逃がさない。
ใน phase ที่สองนะครับก็ใช้เป็นตัวของฮินาตะ ถ้าใครไม่ได้ปั้นก็คือยืมเพื่อนมานะครับ ก็แนะนำว่าปืนสามได้ก็ดีนะ เพราะว่ามันเป็นตัว damage หลักของทีมนี้เลยนะครับ ส่วนตัว sup ก็จะมีคายโกะปีใหม่ มีอุย ฮิมาริ แล้วก็อาโกะนะครับ สี่ตัว support ฮินาตะให้ทำ damage ได้สูงที่สุดและถี่ที่สุด ส่วนยูกะชุพละเป็นแท้งไม่พอ ก็มีหน้าที่ในการย้ายตำแหน่ง แล้วก็สร้างโล่ให้ทีมนั่นเองนะครับ ในเฟสที่สองเนี่ยเริ่มมาเราต้องหาตัวจริง ซึ่งตอนนี้ตัวจริงหาง่ายขึ้นเยอะแล้วนะครับ ไพ่ที่มันโยนเนี่ยจะเป็นสีฟ้า เรืองแสงเป็นสีฟ้า ก็ให้กระโดดไปหาเลยนะครับ
確認。
จากนั้นก็ทำการ buff แล้วก็เตรียมยิง damage ให้เรียบร้อย
良い一年でありますよう。
พอถึงจังหวะที่เราเก็บคอร์สสะสมเพียงพอแล้วก็ทำการจ่าย skill ไปเลยนะครับ ส่วนในช็อตที่เห็นตอนนี้เนี่ยคือโล่มันหมดก่อน ฮินาตะเลยโดนเข้าเลือดเต็มๆนะครับ
ここを少し準備は万全ですから。
แล้วก็ทวนความจำนิดนึงสำหรับเรื่องหมวก สำหรับตัวระดับ insane หมวกตรงกลางคือหมวกอันตราย ถ้าย้ายไปฝั่งไหนครั้งแรกฝั่งนั้นคือหมวกที่อันตรายแค่นั้นเองนะครับ โอเค จากนั้นตรงนี้ก็เหมือนเดิม ตัวจริงอยู่ฝั่งไหนก็อยู่วงให้ถูกที่นะครับ จากนั้น บอสก็จะสร้างตัวใหม่ขึ้นมา ก็ย้ายไปเหมือนเดิมนะครับ เล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะ ที่เหลือก็แค่เป็นการหวัง critical จากฮินาตะเท่านั้นเอง
悪霊退散ってことで。
ก็สามารถจบได้แบบง่ายๆแล้วนะครับสำหรับทีมนี้
支援確認。
ここを少し準備は万全ですから。
ご利益あるといいね。
びっくりしました。
今回だけですよ。
ありがとうございます。
支援確認。悪霊退散ってことで。
びっくりしました。
こういう時こそ
あとはお任せしますね。
興味深い結果ですね。
手伝ってくれ
良い一年でありますように。
空気委員会からの支給品です。すみません。
今回だけですよ。
ありがとう。あとはお任せしますね。びっくりしました。
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิป หรือจะสมัคร Membership ก็ได้นะครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะ สามารถสมัครได้นะครับ สามสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ
新年、いいスタートになったかな。
โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย